สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เข้ากล้องครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งาน motor show 2025 ครับ เพิ่งจะมีโอกาสได้มาชมงานใน วันนี้ครับ ครั้งนี้ผมไม่ได้มาในรอบสื่อมวลชนนะ มาในรอบ user ทั่วไปครับ มาหาดูรถแล้วก็ถือโอกาสมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ คลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะมาเจาะ รถ 2 คันเท่านั้นฮะ ก็คือ Forza 750 แล้วก็ XADV 750 นะครับ ที่เขาเปิดตัวกันไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้ดูรีวิวการเปิดตัวแล้วก็สเปคอะไรต่างๆ จากหลายๆช่องแล้วนะวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ไปดูรายละเอียดของ Forza 750 กันนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับ XADV 750 นะครับว่าคันไหนเหมาะกับใครแล้วก็ แบบไหนน่าใช้กว่ากันจากผมที่มีประสบการณ์ในการใช้ ตัว Forza 350 แล้วก็ XADV 750 มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าสิ่งต่างๆที่ผมเคยไม่ชอบใน Forza แล้วก็ใน XADV ที่เคยทำคอนเทนต์ออกไปแล้วนั่นนะจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนและถูกใจผมบ้างไหมโอเคกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
มาตรฐานสากลที่ควบคุมความปลอดภัยของมอเตอร์ไฟฟ้า
ทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่กันที่บูธของ Honda ครับ และตอนนี้ผมก็
แบตเตอรี่เครื่องยนต์ไฟฟ้า
มาเจอ ตัวจริงแล้วนะครับ XADV ปี 2025 ครับ นี่ครับ ตัวที่โชว์อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นี่มาพร้อมปี๊บของแชนะปี๊บมีกล่องหลังแล้วก็มี กระเป๋าข้างฮะมีกล่องข้างก็คือมีปี๊บ3ใบครับ ตัวที่มาโชว์อยู่นี่จะเป็นสีเหลืองสีเหลืองด้านนะดูดิ เฮ้ย โอ้โห สวย ส่วน เนี่ยฮะ โดยรวมทุกอย่างยังคง คล้ายๆเดิม แต่ผมรู้สึกมองจากข้างหน้าไปเนี่ย ความโฉบเฉี่ยวของด้านข้างเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเล็กลงนะ เล็กลง คือถ้าเกิดตัวที่ผมเคยใช้อ่ะ ไอ้ตรงถ้าเกิดมองจากข้างหน้ามันจะใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่กว่านี้ แต่ตัวนี้จะเส้นของแฟริ่งของเฟรมอะไรของชุดสีของเขาเนี่ยดูมันคมขึ้นมันดูมีความโฉบเฉี่ยวครับ แล้วมาพร้อมสติกเกอร์ 750 ครับ นี่ฮะ แล้วก็ที่ดูรีวิวกันไปก็คือนี่ฮะ เป็นครั้งแรกของโลกเลยมั้ง ที่เป็น ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟ LED เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวอยู่ในไฟ LED ข้างหน้าครับแล้วก็มีไฟ Daylight
สะท้อนความเป็นคุณกับทุกสไตล์และกิจกรรม match ทุกลุคให้แตกต่างด้วย
นี่ฮะ
Honda Collection
โหสวยงามเลย
2025 สร้าง signature ที่ไม่ซ้ำใคร
โช้คยังคงเป็น
Clubhouse Collection ให้สไตล์มันเล่าตัว
โช้ค
ตน
upside down เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยฮะ
พิเศษกับหมวกกันน็อก character ซัน
สิ่งที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวผมดูเท่าที่คร่าวๆที่ผมเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว
และหมวกกันน็อกเรโทรสุดคลาสสิก อีกบทหนึ่งของตำนานมินิไบค์สุดคลาสสิก
ข้างหน้าเนี่ยฮะที่มันมีความเหลี่ยมมีความ
Honda Monkey Chrome Legacy
โฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับแล้วก็รวมถึงไฟ daylight เนี่ยฮะ ที่มันเปลี่ยนไปนี่ที่เขาพูดถึงกันเยอะๆนี่ก็คือตัวนี้สามารถ ปรับชิวหน้าได้ด้วยมือเดียวแล้วนะ ตัวก่อนเนี่ยมันจะไม่มีตัวจับตัวนี้ทุกครั้งที่ตอนผมขี่ผมต้องจอดรถเพื่อมาปรับชิวหน้านะฮะแต่ครั้งนี้ ตัวใหม่เนี่ย2025 สามารถปรับด้วยมือซ้ายมือเดียวครับเนี่ยฮะแล้วก็ สามารถ
ฉลองวาระ
ยกขึ้น
60 ปีไทยฮอนด้า
เดี๋ยวนะ เนี่ยเราก็สามารถเอาลงได้นี่เนี่ยมันจะลงหนึ่ง
มาในลุคสุดเท่ดุดัน พรีเมียมด้วยดีไซน์โครมทั้งคันเป็นเจ้าของเจ้าลิงสน Limited Edition จำนวนจำกัดภายในช่วงงานมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้น
สอง อ๋อนี่ไง แล้วก็ล็อกได้เลยเท่ากับว่าตอนที่ เราขี่เนี่ย ก็สามารถ
ถึงเวลาพบราชาตัวจริง
ปรับ
ที่พร้อมยึดครองทุกท้องถนน
ชิวหน้าขึ้นได้ 1 2 3
New CB 1000 Hornet SP 4 สูบแรงสุดในคลาสดีไซน์ดุดันแต่งเต็ม
4 4 ระดับ 1 นี่ฮะ สามารถปรับได้เลย
ยกเทคโนโลยีจากสนามสู่ท้องถนนให้ทุกการขับขี่
ส่วนจอสี จอข้างหน้านี่ยังคง เป็นจอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็
รุนแรงกว่าที่เคย
ตัว control เนี่ยอาจจะมี
เลือกโชว์เท่ได้ทุกวันในแบบคุณ
เรืองแสงในตอนคืนครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่นิด
New Honda CL 300 ขี่มันสนุกได้
หน่อยฮะ มีปุ่มอะไรต่างๆเล็กลงนะเล็ก
ไม่ว่าจะทางดำหรือทางฝุ่น
ประกับตรงนี้เล็กลงกว่าเดิม
ให้คุณโชว์ตัวตนของคุณ
ส่วนเบา
กับสไตล์ Scrambler และ New Honda Rebel
ะนี่รู้สึก ว่าจะ
300 ขบฏนิยามความเท่ที่เป็นคุณในทุกเส้นทาง
นุ่มกว่าเดิมนะ จากตัวเดิมอาจจะแข็งกว่านี้
กับสไตล์ Custom Bobber
ช่วงที่นั่งนี่ตัวนี้ดูจะกว้างกว่านะ
ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเทคโนโลยี Honda e Plus
ครับแล้วก็
เอกสิทธิ์จาก Honda
ดูจะนั่งสบายกว่า
750
เนี่ยเดี๋ยวเรามา
เป็นได้มากกว่าผู้นำ
เนี่ยฮะ
Beyond the Limit
U-box ก็ยังคง
Forza
เหมือนเดิมนะ เนี่ย U-box ก็ขนาดเท่าเดิม แล้วก็ มี Type C มี LED แม่แต่ สิ่งที่ผมยังรู้สึกหงุดหงิดใจก็คือโอเคเขาน่าจะเพิ่ม Type C มา ในช่องข้างหน้าช่องข้างหน้านี่ก็ยังคงเหมือนเดิมเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ว่า ดูแล้ว
ผมเชื่อว่า
ไม่มี USB
คือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เราไปข้างหน้า
ในการ ชาร์จแบตข้างหน้านะฮะ โอเคเนี่ยใต้เบาะยังคงเหมือนเดิมเบาะใช้ได้เลยครับเบาะนุ่มกว่าเดิม
กับสิ่งที่เรารัก รักที่จะทำซ้ำๆไปกับความสุขเรียบง่ายที่สบาย
สัมผัสของ สวิตช์ ก็ยังคงดีเหมือนกันเนี่ยฮะ ก็ยังมีเบรกมือที่ใช้งานได้ดี
กล้าที่จะเป็นตัวเอง
ช่วง ชุด control ทั้งซ้ายทั้งขวานี่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแล้วก็ดูเล็กลงนิดนึงนะฮะแต่ง่ายต่อการใช้งาน
ได้อยู่ใกล้แล้ว
เดี๋ยวเราดู ช่องเก็บของข้างหน้า ยังเล็กเหมือนเดิมแล้วก็
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือใหญ่
ไม่มี USB ครับแหมเสียดายจริงๆถ้าเกิดเขามีถ้าเกิดช่วงนี้มันกว้างกว่าเดิมเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปอ่ะมันน่าจะดีมันน่าใช้งานได้ work กว่านี้นะแต่ก็เข้าใจแล้วครับมันเป็นการออกแบบครับเพราะว่าถ้าเกิด
ใหญ่
เราทำกล่องให้มันใหญ่ขึ้นช่วงเลี้ยวตรงนี้ก็น่าจะติดนะฮะน่าจะมีปัญหา จอก็ ยังคง จอเขา มีการปรับเปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะเนี่ยฮะ แต่เป็นจอขนาดเดิมแล้วก็เป็นจอ5นิ้วชุดเหมือนเดิมเลยฮะ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของเจ้า XADV 750 นะครับ
รอยยิ้มที่รออยู่ที่ปลายทางแบบนี้แหละ ขับเคลื่อนชีวิตให้ไปได้อีก
โดยรวมแล้วครับ สวยครับโดยเฉพาะสีเหลืองสีที่เป็น Limited Edition ตัวนี้ฮะ
เคลื่อนชีวิตไปให้สุดในแบบที่เป็นคุณ Honda
ก็
where the drive means more.
ประทับ ใจครับใครที่สนใจก็รีบจองได้นะรู้สึกว่าจองล็อตนี้จะได้รถ
เติมเต็มขุมพลังขับเคลื่อนให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นด้วย Honda EN1 ยนตรกรรมไฟฟ้า 100% ที่ขับสนุกตอบสนองแรงขับจัด
เดือนหน้านะล็อตแรกรถจะเข้าประมาณเดือนเมษาครับ ก็หลังจากนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นใน รูปแบบเดิม
ขี่ที่นุ่มนวลมั่นใจตลอดการใช้งานด้วยศูนย์บริการ
ก็คือ รอนานครับ ใบจองน่าจะข้ามปีเหมือนเดิม
พร้อมครบจบ
ล็อตแรกเขาเคลมไว้ว่า ได้รับรถเมษา โอเคเดี๋ยวเรา ถามราคาน้องเขาหน่อย โทษนะครับคันนี้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ถ่ายได้ปะ
ไปกับประสบการณ์ใหม่
อ๋อได้ค่ะ
ผมขอรายละเอียดหน่อยรายละเอียดหน่อย
และ ตัว
อยู่ที่438,000 บาท
43
8 43 8,000 บาท
43 438นะโอเค 438รถ
43,800
สีมีกี่สีครับเนี่ย
สูงที่แตกต่าง
มีสีเหลืองสีดำ สีขาว สีเทาค่ะ
จองตอนนี้ได้รถเมื่อไหร่
เดือนหน้า
เฮ้ยเดือนหน้าเลยเหรอ
ใช่ก็จะตอนนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะล็อตแรกจะมาเมษาใช่ป่ะ
ด้วยบริการหลังการขายพร้อมรับประกันแบตเตอรี่
ใช่ค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นเดือนพฤษภา
EV 8 ปี หรือ 160,000 กิโล
เฮ้ย ล็อตแรกมาเร็ว
จองได้เลย XA
จริงเหรอ
มาเร็วกว่าฟอร์ซ่าอีก
Honda EN1 Trust the new
ครั้งที่แล้วผมจองรถ
Honda City City
ข้ามปีกันเลยนะ
City
อันนี้จองในงานล็อตแรกมาเดือนเมษา
เสิร์ฟสาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล็อตที่2มาพฤษภา
City
มาเรื่อยๆมันไม่ได้จองแบบว่า
ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ เทอร์โบ
พอมาเมษาเว้นไปอีก 3-4 เดือนเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหม
ไม่
PHEV
เพราะว่าเขาพัฒนาให้มันผลิตมาเร็วขึ้นเขาจะไม่ให้ลูกค้ารอนานอยู่
แนว City PHEV และ City Hatchback PHEV
อ๋อ
แล้วเพราะว่า
ขับสนุกเร้าใจนั่งสบายทุกที่นั่งอุ่นใจทุกเส้นทาง
ยอดจองตอนนี้ก็ใกล้เคียงกันอยู่
ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ
438,000 พร้อมชุดปี๊บเลยไหม
ใช
Honda City Series
่
อันนี้คือ
ถ้าตัวปีนะคะจะรวมอีก 48,000
ทุกสไตล์ ยกระดับความสปอร์ตไปอีกขั้นกับ Honda City Hatchback Rival ใหม่
รวมอีก 40,000 เพิ่มอีก 48,000 ใช่ป่ะ แหลกหลังนี่จะเป็นตัวนี้หรือว่า
ให้คุณเป็นเจ้าของจำนวน
เป็นตัวอื่น
อะไรคะเป็นตัวเดียวกันเลย
จำกัด 1,000
ตัวแหลกหลังก็จะเป็นตัวนี้ใช่ป่ะ
เท่านั้น ยนตรกรรมพรีเมียมซีดาน
ครั้งที่แล้วถ้าเกิดเป็นแหลกของศูนย์เนี่ยมันจะไม่ใช่เหล็ก
สุนทรีในทุก กว้างขวาง
ใช่
แต่ครั้งนี้เป็นแบบเหล็กอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สะดวกสบาย พร้อมฟังก์ชันที่ล้ำสมัย ไปกับ Honda Accord eHEV
มาพร้อมกันเลย
เดี๋ยวเปิดดูการยึดของแหลกหลังของศูนย์ชุดนี้ผมว่า
และต้นแบบความสปอร์ตพรีเมียม 4ล้อ
rack หลังของศูนย์ตัวที่แล้วมันใส่ขอ งปีก่อนได้ปะ
Honda Civic โฉบเฉี่ยวทรงพลัง
ได้ลูกค้าเพราะว่า
สะท้อน DNA ความสปอร์ตในตัวคุณ
ตัวเนี้ยมันเหมือนกันหมดเลยใช่
เท่ากับว่าอ๋อ
คือ body
ที่มันต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันมีปี๊บข้าง่
ใช
ใช่ป่ะนี่ทุกคนดู
จัดเต็มทุกกิจกรรมพร้อมลุยในทุกเส้นทางไปกับยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียม SUV
นี่ฮะ ของเดิม มันจะเป็นงานอีกแบบหนึ่งใส่แค่ปี๊บหลังอย่างเดียวตัวนี้
Honda WR-V
ปี๊บหลังเนี่ย
ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ลุยได้ทุกไลฟ์สไตล์
ใช้ keyless
พร้อมพื้นที่กว้างขวางจัดเต็มได้ทุกกิจกรรม
เปิดหรือว่าใช้กุญแจเปิด
create ให้ทุกๆวันเป็นวันพิเศษในแบบของคุณ
นี่ใช่ป่ะ เปิดยังไง
New Honda HR-V eHEV
มันกด เดี๋ยวนะ
SUV ยอดนิยมของคนยุคใหม่
เพราะว่าพี่หนูเขาทำอยู่แต่
ไร้กังวลกับระบบ
อ๋อ
Full Hybrid eHEV เร่งได้ดั่งใจประหยัดน้ำมันคุ้มค่าสัมผัสอิสระของวันนี้เพื่อขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า
นี่ครับ เพิ่มอีก 48,000ได้ปี๊บ 3ตัวของแชทนะครับ อันนี้คือทั้งชุดมันเลยเท่ากับว่า 438,000 บวกอีก 48,000 จะได้ชุดนี้ไปเลย
Honda CR-V eHEV Sport Premium SUV ที่สมบูรณ์
ยอดจองเยอะไหมครับ
ถ้าตัวรถเปล่ายอดจองเยอะค่ะ
แบบแข็งแกร่งในทุกมิติทรงพลังด้วยขุมพลัง Full Hybrid eHEV
ตอนนี้ยอดจองเยอะ ผมเพิ่งขายไปตัว 2023 มั้ง
เหนือการขับเคลื่อนทุกจุดหมาย สู่การค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต
ขายไปแล้ว
เอาคันใหม่เลย
กำลังมาดูอยู่แต่กำลังลังเลกับ Forza
เป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้ง่ายๆกับ Honda Pro ผ่อนรุ่นฮิตดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ฟรีประกันภัย
เดี๋ยวจะไปรีวิว Forza อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะตัดสิน ใจแต่ใจอ่ะ ชอบ XADV เพราะว่าเราขี่ทางฝุ่นอยู่แล้วเราขี่สองทาง
1 ปีหรือเลือกผ่อนสบายๆ
ถ้าแนะนำ
ไปกับรถที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็น Honda City ผ่อนเริ่มต้นเพียง
เพราะมันมีห้าปุ่ม เพราะว่าตัว Forza 750เขาจะมีแค่สี่ปุ่ม ใช่
Forza ไม่มี gravel
2,898 บาท
โอ เค
ตอนนี้เหมาะกับทางดำ
Honda Civic ผ่อนเริ่มต้น
adventure ก็ได้
5,180 บาท
ไหนๆได้คุยกับ
Honda HR-V
เจ้าหน้าที่แล้ว
eHEV ผ่อนเริ่มต้น
บอกหน่อยว่า
7,195 บาท
ตัวใหม่เนี่ยมันแตกต่างไงตัวเก่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง
จองเลยไม่ต้องรอ
cruise control หนึ่ง
ไหน Cruise Control ฮะ
Honda พร้อมสร้างสรรค์คุณค่าแห่งความสุขและ
ใช่แต่มันอยู่ในระบบ
มันอยู่
อิสระใน
ต้องให้พี่
ในระบบนะ
การขับเคลื่อน
ใช่ค่ะ
คือมัน control จากชุดนี้เหมือน
ใช่
ด้วยพลังแห่งความฝัน
เดิม
แล้วก็เรื่องหน้าจอที่เปลี่ยนใหม่
ผ่านผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย พร้อมพาทุกคนก้าวข้ามทุกข้อจำกัด
หน้าจอเปลี่ยนไป คือหน้าจอ 5 นิ้วเหมือนเดิม
เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ที่น่าประทับใจในทุกช่วงเวลาของชีวิต
แต่ กราฟิกเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ให้สมบูรณ์แบบ
แต่ชุดจอยังเป็นตัวเดิมอยู่ใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะลูกค้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยตัวเดียวกันใช่
เปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นจอตัวเดียวกับ Forza โอเค
แล้วก็ ปรับได้มือเดียวไม่ได้ปรับสองมือ
ใช่ ตัวที่แล้วเวลาผมจะปรับจอนี่ผมจะต้องจอดแล้วค่อยปรับอันนี้สามารถ
Honda Power Limit.
ปรับด้วยมือซ้ายมือเดียว
ใช่ค่ะ
นี่ฮะอย่างที่ลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยถ้าเกิดขี่มาจอดติดไฟแดงปุ๊บเราสามารถปลดนี่ได้เลยนะ นี่
สวัสดีค่ะ
เขาทำตัวนี้เพิ่มขึ้นครับทำให้เราสามารถปรับได้กี่ระดับครับ
และในช่วงนี้นะคะก็อยู่กับพวกเรา Honda Lady ค่ะ รอบนี้นะคะเรามีกิจกรรม
4
แล้วแต่ลูกค้า
วันที่คุ้ม
1
จะเอาสูงสุดเลย
ค่านะคะที่นะคะ Honda ได้ร่วมใจกันค่ะ
2 3 3 4 โอ้ย 5 5 ปรับได้ 5 นี่ไง
รอบนี้เรามีของรางวัลทั้งหมด 6 รางวัลนะคะ เป็นพวงกุญแจสุดเก๋รีเบล3 ชิ้นและ
แล้วแต่ความชอบของลูกค้าจะปรับ
CL 3 ชิ้นค่ะ
แต่สวยนะ
แล้วก็ไฟเลี้ยวไม่มีแล้ว
กติกาง่ายมากๆเลยนะคะ เราขอ
ฮะ
ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเลย
6 คนแรกนะคะที่ไวที่สุด
ใช่
ขอคนที่มี
ไฟเลี้ยวอยู่ในตัว
อยู่ที่ไฟหน้านี่ใช่ไหมฮะ
กุญแจ รถมอเตอร์ไซค์ Honda ค่ะ หรือว่าไปที่อีเวนต์ห้างตลาดนะคะคู่กับ
อ๋อจากเดิมที่มีไฟเลี้ยวใช่ผมลืมพูดไปเนี่ยฮะ
ผลิตภัณฑ์ของ Honda ก็ได้นะคะ 6 ท่านแรกนะคะ
จากเดิมที่มันมีไฟเลี้ยวตอนนี้ไฟเลี้ยวย้ายไปอยู่ข้างในแล้ว
ใครมีสามารถวิ่งมาที่หน้าเวทีได้ตอนนี้เลยนะคะ
นี่ฮะแล้วก็เบาะ
และนอกจากนี้นะคะกิจกรรมของเรายังไม่หมดค่ะ
นุ่มขึ้น
เรายังมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
สามารถมารับเครื่องดื่มสุดคูลแล้วก็ของระลึกสุดว้าว
น่าจะ ใครที่สนใจรถที่
ได้ที่บริเวณไลฟ์
ขี่ได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นนะครับ แนะนำครับลองมาดูเจ้า XADV 750 ในงานนี้ครับ
สวยๆแล้วก็โพสต์ภาพลงโซเชียลได้เลยนะคะก็
ราคา 438,000 บาทสำหรับรถเปล่านะ แต่ถ้าเกิดอยากได้
นี้นะคะ
เนี่ยครับชุด
ของพวกเรา Honda
ปี๊บข้างกล่องหลัง
นะคะในนาม
เนี่ยฮะของแชท
บริษัท Honda
นี่เลยนี่เก็บเดินทางสะดวกสาย touring ชอบแน่นอนครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของ XADV ปี 2025 สีเหลือง Limited Edition ครับ ส่วนตัวแล้ว พอใจครับ ชอบมาก ๆ เลยครับ เจ้า XADV จากประสบการณ์คนที่เคยใช้งานมาแล้วนะ ผมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมยังรู้สึกว่าแหมมันยังขัดใจ นักเดินทางคือน่าจะมี USB ชาร์จอยู่ข้างหน้าบ้างเนาะแล้วก็ ช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยอยากให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ก็น่าจะดีขึ้นครับ โดยรวมครับประทับใจครับชอบครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Forza 750 กันนะว่ารายละเอียดของรถเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อยู่กันกับ Forza 750 นะครับ ไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ในบูธ Honda ครั้งนี้ครับ นี่ครับ ดูโฉมหน้าของเขา อย่าว่ากันนะ ผมมองเห็นแวบแรกแม่งเหมือนX-Max เลยครับ ดูครับช่วงชุดข้างหน้าของเขาเนี่ย มันดูใหญ่ ๆ แล้วก็กระจกคล้ายๆกันเลยนะ เปลี่ยนจาก Forza 350 ไป แต่ผมว่าไส้ในเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้ในเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือนเจ้า XADV ครับ ดูไม่ว่าจะเป็นโช้คเป็น Upside Down ครับ แล้วก็ท่อดูท่อเหมือนกันเลย แม้แต่น็อตนี่ น็อตก็ยังเหมือนเดิม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนน็อตให้มันดูหรูกว่านี้นะ เออไปใช้น็อตหกเหลี่ยมอะไรก็ดูมันแหมมันน่าจะดู ไฮโซกว่านี้ ชุดเบรกเป็นของ Nissin ครับ เป็นเหมือนกันเลยครับ แม้แต่เบาะเนี่ยผมว่าเป็นเบาะตัวเดียวกับเจ้า XADV โฉมเก่าครับ ตัวนี้ผมเคยนั่งผมจำได้ครับว่าเป็นลักษณะนี้แล้วก็นี่ฮะ
ที่ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
จอเป็นจอตัวเดียวกับ XADV 2025 ครับ เป็นจอขนาด 5 นิ้วจอสี แล้วก็ ไม่ว่าชุด control อะไรข้างหน้านี่เหมือน XADV ตัว 2025 นี่เลยฮะ มี cruise control มีชุดเรืองแสง เปลี่ยนเกียร์ shift เกียร์อยู่ตรงด้านซ้ายครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นปิดเปิดรวมถึงเบรกมือครับ เป็นตัวเดียวกันกับ เจ้า XADV ตัว 2025 ทุกๆโฉมเลยนี่ตัวนี้ 2024 2025 เนี่ยเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เบรกปรับระดับได้ครับ เบาะก็จะเป็นของเจ้า XADV ดูครับ เดี๋ยวดูใต้เบาะกันนี่เปิดใต้เบาะใต้เบาะ U-Box มีเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนี่ ขนาดเท่ากันมีไฟ LED มี Type C ครับ ความจุก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบครับ ความนุ่มของเบาะก็คือตัวเดียวกับเจ้า XADV โฉมเก่ารวมถึง จับหลังกันตกเนี่ยเป็นของ XADV เลย พักเท้าก็เหมือนกันครับเนี่ยฮะ Forza 750 ใช้การขับเคลื่อนเป็นแบบเป็นโซ่นะ เนี่ยเป็นโซ่ล้อหลัง 15 ล้อหน้า 17 ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ลองมาดูครับ แล้วก็ยางเป็นของ Bridgestone ครับ ใช้ของ Bridgestone แม้แต่ชุดไฟเลี้ยว ชุดท้ายเนี่ยก็เหมือนของ XADV เลย เหมือนกันทุกอย่าง แต่แค่มา ใส่ความเป็น Forza เข้าไปครับ นี่ฮะ ของ Forza เนี่ยโหมดในการขับขี่ของเขาจะมี แตกต่างจาก XADV คือมีอยู่ประมาณ 4 โหมด มี User มี ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้าง แต่แน่ใจว่าไม่มี Gravel ครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น XADV จะมี Gravel หน้าจอแตกต่างจาก XADV ตัวเก่าครับ แล้วก็กระจกที่ เคยเป็น ความชื่นชอบของใครหลายๆคนใน Forza 350 ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกระจกแบบก้านที่ดูเล็กลงครับ แล้วก็สามารถพับได้ด้วยเนี่ยฮะ พับได้เอาเดี๋ยวไม่ใช่หักนะ <laughs> ก็เนี่ยฮะมันสามารถพับได้ครับ ชิลไฟฟ้าใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ ไฮไลท์ของเขาคือเวลาพอจอดปุ๊บนะไม่ว่าคุณจะปรับชิลไฟฟ้าอยู่ตำแหน่งไหนมันจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้าเลยครับ ไม่มีไฟเลี้ยวยื่นออกมาฮะเนี่ยครับ ในราคา 419,000 ครับ 420,000 มีทอนครับ ทุกคนใครชื่นชอบก็ลองมาดูได้นะ คร่าวๆครับ Forza จากฉบับคนที่เคยมีประสบการณ์ใช้ทั้ง XADV แล้วก็เคยใช้ทั้ง Forza 350 ครับ ก็ลองมาเปรียบเทียบความรู้สึกกันดูครับ Forza ตัวนี้ ยังคงเป็นรถที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่บนทางดำครับ ส่วน XADV ราคาที่มันแพงกว่า เพราะว่า มัน เน้นได้ทั้งสองทางครับ ทางฝุ่นทางดำได้ทั้งหมดเลยครับ ส่วน Forza นี่ก็จะเน้นไปที่ทางดำทางลาดยางครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปในเมืองครับ แล้วก็การขับขี่ทัวริงอะไร ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ผมแค่เปรียบเทียบกับความรู้สึกของคนที่เคยใช้ ทั้ง Forza ทั้ง XADV มาเนี่ยผมว่าคันนี้ดูมันมีความสปอร์ต มีความหรูหรา ของ Forza แต่ก็มีรายละเอียด เทคโนโลยีของ XADV เข้ามาผสมครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งความลงตัวที่ผมว่าใครที่อยากจะสัมผัสลองมาดูกันครับ ดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะ ส่วนตัวผมยัง ใจยังเอ็นเอียงไปที่ทาง XADV เพราะว่าผมออกทริปทั้งทางฝุ่นทางดำนะฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆครับของเจ้า XADV 750 แล้วก็ Forza 750 ที่วันนี้ผมพาทุกคนมาชมกันแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง XADV แล้วก็ Forza คล้ายคลึงกัน ซึ่งจากที่ผมเคยใช้ทั้ง Forza และเคยใช้ทั้ง XADV เนี่ยความรู้สึกมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะ Forza ที่ ผมรู้สึกว่า ผมว่า Forza มันใหญ่ไปนิดนึงสำหรับผมนะในการที่จะขี่ ในเมืองใช้ไปทำงานอะไรต่างๆ แต่ออกทริปรับรองผมว่าเหมาะแน่นอนนะฮะ เจ้า Forza เนี่ยเวลาขี่ในเมืองเนี่ยอาจจะ มุดลำบากไปนิดนึงส่วน XADV นี่มีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความ ดุดัน แล้วก็ทันสมัยขึ้นกว่าเดิมจากตัวที่ผมเคยขี่นะครับ เอาเป็นว่า ลองมาดูแล้วกันใครที่ชอบ XADV และชอบ Forza นี่ก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่าสไตล์การขับขี่ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 750 หรือไม่ว่าจะเป็น XADV 750 หรือ Forza 750 ผมว่ามีดีที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบแบบไหนครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนทั้งสองคันเนี่ยผม ทำเรื่องขอยืมมารีวิวแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิว เดี๋ยวเราไปดูรีวิวฉบับเต็มๆกันอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราได้รถมาเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบเจาะลึกให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ